เรามาฟังเฉลยจากคำถาม Peptein Quiz จากช่วงที่แล้วกันครับว่าเราควรทำอย่างไรเมื่อเกิดอาการเย็นจี๊ดขึ้นสมองคำตอบก็คือ ข้อ B ครับยกลิ้นแตะเพดานปากเพราะเพื่อให้ความร้อนจากลิ้นช่วยทำให้ปมประสาทอุ่นขึ้นนั่นเองล่ะครับ
และมาถึงเกมที่สองค่ะ Scene Analysis
โจทย์ของเราค่อนข้างท้าทายจึงมีตัวช่วยให้กับน้องๆครับช่างตวงวัดใบความรู้หนังสือความรู้ต่างๆพร้อมให้บริการกับแล็บบอย ทำไมทำหน้าอย่างนั้นครับแล็บบอย
แลบบอยเป็นอะไรแลบบอย
ฉันไม่โอเค
เรื่องอะไร
รายการนี้เป็นรายการ STEM Education
แล้ว
จะต้องมีหลักการวิทยาศาสตร์ แต่รายการนี้มีคนมาจีบกันกลางรายการดิฉันไม่โอเค
และนี่คือสถานการณ์จำลองครับณเมืองสุพรรณบุรี มีหนึ่งหญิงสองชาย ที่เคยเป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่เด็กจนเมื่อเติบโตขึ้นก็ได้ชอบพอกันจนเป็นที่มาของโศกนาฏกรรมความรัก เมื่อมีขุนแผน หนุ่มรูปงามผู้มีวิชาอาคมกล้าแกร่ง รักกับนางพิมพ์ ซึ่งเป็นหญิงสาวผู้เป็นที่หมายปองของขุนช้างเช่นเดียวกัน ชายทั้งคู่จึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้นางพิมพ์มาอยู่ในครอบครองครับ
สำหรับรอบเมื่อสักครู่นี้นะคะทีมที่สะสม Energy ได้มากกว่าก็คือศึกษานารีค่ะเพราะฉะนั้นศึกษานารีมีสิทธิพิเศษนะคะสามารถที่จะเห็นคำถามของเราก่อนแต่เห็นเพียงแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นค่ะ
ก็อันนี้ให้หาญาติเป็นชีวะ
อันนี้เคมี
โลหะ
อันนี้เคมี
ชีวะมันอาจจะเป็นเรื่องแบบพันธุกรรมอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่
เราจะเลือกชีวะไหม ได้ได้ ชีวะนะ
ได้ได้
ชีวะ
ก่อนหน้านี้เรามีการวางแผนไว้แล้วค่ะว่าจะถ้าเกิดว่ามีฟิสิกส์เคมีชีวะเราจะเลือกชีวะเพราะว่าโอกาสที่จะผิดอ่ะมันมีน้อยมากเพราะว่าไม่ค่อยคำนวณค่ะ
ชุดคำถาม A หรือ B ครับ
B ค่ะ
B B ค่ะ
B โจทย์ของคุณครับ หลังจากความวุ่นวายแห่งศึกชิงรักของขุนช้างและขุนแผนขุนแผนที่อายุใกล้แก่ชราจึงต้องการตามหาหนึ่งในเครือญาติดังพงศาวลีที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอของน้องๆ เพื่อที่จะมอบดาบฟ้าฟื้นอาวุธคู่กายของขุนแผนให้ญาติคนนั้นครับโดยจะต้องเป็นคนที่มีความผูกพันทางสายเลือดกับขุนแผนและมีคุณสมบัติในสายพันธุกรรมตามที่ขุนแผนกำหนดไว้ จงหาว่าญาติที่ขุนแผนต้องการมอบดาบฟ้าฟื้นให้คือใครและญาติคนนั้นมีความสัมพันธ์ใดกับขุนแผนครับ ศึกษานารีครับถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
ต้องผูกพันทางสายเลือด
เดี๋ยวดูหาข้อมูล
ทีนี้เราอะต้องหาว่าไอ้ผูกพันอะ
ผูกพันแบบไหนก่อน
เออเขาจะดูจากอะไรอะไม่แน่ใจว่ามันจะออกจะมาเป็นหมู่เลือดหรือว่าออกมาเป็นแบบโรคหรืออะไรไม่รู้อะ
ไปถามขุนแผนกับนางพิมพ์ไหมล่ะเพราะนางพิมพ์ก็น่าจะเป็นแบบแฟนขุนแผนหรือเปล่าก็แบบถามว่า
แผนมีแฟนเยอะมากนะ
และความยากของข้อนี้ครับก็คือโจทย์ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องใช้ความรู้เรื่องไหนในการตามหาญาติของขุนแผนบอกเพียงแค่มีความผูกพันทางสายเลือดและมีคุณสมบัติในสายพันธุกรรมตามกำหนด ดังนั้น เอส เอ็น อาร์ Fantastic ต้องตั้งคำถามให้ตรงกับข้อมูลที่ตัวละครมีอยู่เพื่อตัดบุคคลที่ไม่เข้าข่ายออกละครับมาดูกันว่าทีมศึกษานารีจะตามหาญาติให้ขุนแผนได้หรือไม่
ความสัมพันธ์นี่คือยังไงเหรอคะหมู่เลือดหรือว่าอะไรคะ
อันนี้พี่ไม่รู้เลยครับ
แล้วพี่รู้ไหมคะว่าในญาติพี่อะค่ะมีใครหมู่เลือดอะไรบ้างหรือว่าเป็นโรคอะไรบ้างคะ
ข้อนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้อะไรเลยเหรอคะ
มีรู้บ้างแต่เราต้องถามให้ถูก
เดี๋ยวหนูมาถามแล้วกันค่ะ
ได้ครับ
ว่าถ้าขุนแผนนี้ใช่ปะคนที่เนี่ยคืออันนี้ คนนี้
พี่หมูเลือดอะไรเหรอคะ
อืมฉันไม่รู้เลยค่ะ
แบบว่ามีโรคพันธุกรรมอะไรไหมคะ
ไม่ได้มีโรคพันธุกรรมอะไรนะแต่ว่าฉันมีผัวหลายคนมีพวกสายรหัส ดี เอ็น เอ ทั้งเครือบ้านเลยเอาไปดูไหม
ดูค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เขาได้สายรหัส ดี เอ็น เอ มา
การรวบรวมข้อมูลเนี่ยมันมีความซับซ้อนนิดนึงเพราะว่าจะต้องมีการถอดรหัสพันธุกรรมค่ะ
ถอดรหัสพันธุกรรม
ใช่คราวนี้เรามี ดี เอ็น เอ ใช่ไหมคะการ ดี เอ็น เอ ก็จะมีกลไกที่จะต้องถอดรหัสออกมาเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ transcription มาเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ทีนี้หลังจาก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ คุณจะต้องถอดรหัสออกมาเป็น amino acid เป็นเป็นโปรตีน
คือย่อยลงมาอีก
ใช่ซึ่งรหัสเนี่ยมันจะอ่านโค้ดเราจะต้องดูว่ากดรหัสอย่างเงี้ยจะเป็น amino acid ตัวไหน
แม่ที่แท้หัวใจของการไขปริศนาในวันนี้ครับก็คือการถอดรหัสพันธุกรรมนั่นเองการถอดรหัสพันธุกรรมครับก็คือกระบวนการคัดลอกข้อมูลทางพันธุกรรมใน ดี เอ็น เอ ไปยัง อาร์ เอ็น เอ เพื่อใช้เป็นต้นแบบในการสร้างโปรตีนครับซึ่งมีความสำคัญต่อการแสดงของยีนและก็หน้าที่ต่างๆของเซลล์ดังนั้นรหัส ดี เอ็น เอ ที่ได้มาจะช่วยระบุลักษณะบางอย่างของคนที่ขุนแผนตามหาได้นั่นเอง
เขารหัส ดี เอ็น เอ ค่ะ
รหัส ดี เอ็น เอ หรือรหัส
โคดอน
โคดอนรหัสโคดอนตรงนู้น
นี่มันคือ ดี เอ็น เอ เราต้องเปลี่ยนเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก่อนแล้วก็ถอดพายงามพายยงพายเพชรพายชุมพลกุมารทอง ไม่เราจะถอดมาทำไมในเมื่อถอดมามันก็เป็นไอ้นี่เหมือนกัน
นั่นน่ะสิครับน้องมีนาเพราะต่อให้ถอดรหัสพันธุกรรมของทุกคนจนได้โปรตีนออกมาก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับว่าจะเอาไปเปรียบเทียบกับลักษณะอะไรน้องๆ เอส เอ็น อาร์ Fantastic ลองสอบถามตัวละครเพิ่มก่อนดีกว่าครับ
พี่มีสมคุณแบบคุณสมบัติของคนที่ต้องการมีอะไรบ้างไหมคะ
แน่นอน คนที่ข้าอยากมอบดาบเล่มนี้ให้เนี่ยจะต้องมีสายเลือดเดียวกับข้าจะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลานก็ย่อมได้ เป็นผู้ชายไม่มีหนวดเคราและที่สำคัญต้องเป็นคนที่มีหัวล้านตามกรรมพันธุ์
หัวล้าน
และลักษณะการหัวล้านเนี่ยจะมีผมข้างๆเหลืออยู่สองฝั่งและข้างบนเนี่ยจะเหลือผมเป็นกระจุกข้างบน
ไปถามพี่ขุนแผนเขาก็บอกว่าเป็นผมหัวล้านนะเป็นจุกอะไรอย่างนี้แล้วก็คิดแต่ว่าถ้าเกิดหัวล้านต้องไปถามใครพอเดินไปหาขุนช้างคือหนูไม่ทันได้ถามแต่ว่าตาหนูไปมองในพานก่อนค่ะอันนี้คืออะไรเหรอคะ
อ๋อ นี่เหรอนี่ก็คือเดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟัง
อ๋อค่ะค่ะ
หัวล้านน่ะมีอยู่เจ็ดแบบแต่ละแบบมีลักษณะแตกต่างกัน เจ้าดูที่ภาพนี้ ทุ่งหมาหลง
ไม่ใช่ค่ะไม่มีกระจุกตรงกลางก็น่าจะไม่ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ดงช้างข้าม
ค่ะ
อ่าง่ามเทโพ
ง่ามเทโพ
ชโดตีแปง และกระพือปีก ฉีกขวานฟาดราชคลึงเขา
ค่ะ
มีข้อมูลอยู่ด้านหลังรายละเอียดต่อจากนี้ข้าก็ไม่รู้แล้ว
หัวล้านก็มีหลายแบบซึ่งในแต่ละประเภทก็จะมีรหัสพันธุกรรมที่แตกต่างกันออกไป
ใช่ค่ะเขาจะกำหนดว่าหัวล้านประเภทนี้น่าจะมี amino acid ที่แตกต่างกันเพราะว่าต้องไปถอดรหัส เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ออกมา
โดยด้านหลังของรูปหัวล้านทั้งเจ็ดแบบครับที่น้องๆได้มานั้นจะมีข้อมูลของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อยู่ว่าเป็นแบบไหนมีโปรตีนอะไรเพื่อนำไปเปรียบเทียบกับรหัสพันธุกรรมของญาติที่เข้าข่ายนั่นเองแต่ก่อนอื่นน้องๆจะต้องเลือกให้ได้ก่อนนะครับว่าหัวล้านที่ขุนแผนตามหานั้นคือหัวล้านแบบไหน
ลักษณะการหัวล้านเนี่ยจะมีผมข้างๆเหลืออยู่สองฝั่งและข้างบนเนี่ยจะเหลือผมเป็นกระจุกข้างบน
เหลือสิบห้านาทีครับ
มีเขาบอกว่าตรงกลางข้างบนเหลือจุกไปขย่มไว้แต่คนนี้ตรงกลางไม่มีแสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ ตรงกลางข้างบนเหลือจุกไปขย่มอันนี้ไม่มีเลยแสดงว่าคนนี้
แรงกระพือปีกกรดอะมิโนสามของ
ถอดถอดออกมาเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก่อน ถอดจากไล่ฝั่งนี้ไป
ตอนนี้กำลังถอดรหัสแล้วเขาก็เลือกคนมาแล้วว่าจากคนที่มีลักษณะญาติแบบนี้ต้องมีลักษณะเป็นหัวล้านแบบแบบนี้และจะมีข้อมูลพันธุกรรมที่ระบุว่ากรดอะมิโนทั้งสายต้องมีลักษณะยังไงยังไง
เมื่อน้องๆเลือกรูปแบบหัวล้านได้แล้วนะครับที่เหลือก็ต้องถอดรหัส ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องสงสัยออกมาเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ และก็แปลงเป็นโปรตีนเพื่อเทียบว่ารหัสพันธุกรรมของใครครับที่ตรงกับเงื่อนไขในการเป็นหัวล้านแบบที่เลือกนั่นเองซึ่งหลังจากพิจารณาเงื่อนไขเรื่องเป็นเพศชายและก็มีความเกี่ยวพันทางสายเลือดและครับก็ยังเหลือบุคคลที่เข้าข่ายอีกไม่น้อยเลยทีเดียวเอ้าเร่งมือเข้าครับศึกษานารี
ออแกนถอดอันนี้ขุนไกรไอถอดของพายงาม ชมนกถอดของพายชุมพล
ปากกาขอ
ได้ได้
A คู่กับ U G คู่กับ C
สองและแปดต้องเป็นชนิดเดียวกัน
นี่ไงเราได้ C สองอัน
อันนี้ก็ C เหมือนกันใช่ปะ
ใช่
เขาเขาคือใครคนนี้ที่ถอดมา
เขาคือพายเพชร
พายเพชรคนนี้คือพายเพชรพายเพชรแล้วเป็นอะไร
พายเพชรเป็นหลาน
หลานชาย
ขอดูอีก
ตอบเลยนะ
กดแล้วโอ้โหใช้เวลาไปครึ่งหนึ่งพอดีเลย ญาติที่ขุนแผนตามหาคือใคร
พลายเพชรค่ะ
มีความสัมพันธ์อะไรกับขุนแผนครับ
เป็นหลานชายค่ะ
ถ้าถูก สิบ Energy ถือว่าได้เปรียบเพื่อนได้มากๆเลยนะครับและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ใช่หรือเปล่าที่ยิ้มแบบไม่มั่นใจใช่ไหมที่ถูกต้องครับ
เก็บเอาไว้ได้ถึง สิบ Energy
ถือว่าทำเวลาได้แหมยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับศึกษานารีเพราะ save ไปได้มากถึง สิบ Energy ทำให้ความหนักใจตกมาอยู่ที่เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการแล้วนะครับ
สำหรับเตรียมพัฒน์คุณจะเป็นชุดคำถาม A นะครับคำถามขุนแผนต้องการตีดาบฟ้าฟื้นซึ่งเป็นดาบวิเศษตามตำราที่มีความแข็งแกร่งและคมกว่าดาบเล่มใดพร้อมทั้งสามารถไล่ภูตผีปีศาจสกัดวิชาอาคมเรียกลมฝนฟ้าผ่าได้ถ้าขุนแผนต้องการเลือกโลหะที่เหมาะสมที่สุดสองชนิดจากบรรดาโลหะที่หาได้สิบชนิดดังตารางที่ขึ้นอยู่บนจอของน้องๆตอนนี้โดยโลหะชนิดแรกต้องเป็นโลหะที่ทนความกัดกร่อนได้ดีที่สุดโดยไม่จำเป็นต้องมีน้ำหนักเบารวมกับโลหะอีกชนิดที่ต้องมีความแข็งมากกว่าแรกแคลไซต์และมีน้ำหนักเบาซึ่งโลหะทั้งสองชนิดนี้ต้องหลอมเหลวด้วยเตาโบราณได้ด้วยจงหาว่าโลหะสองชนิดที่ขุนแผนควรเลือกใช้ทำดาบฟ้าฟื้นคือโลหะอะไรบ้างครับถ้าพร้อมแล้วเตรียมพัดจับเวลาครับ
ก็คือเอาโลหะที่มันจ่ายอิเล็กตรอนยากในโลหะตัวแรกโลหะตัวที่สองก็คือเราจะต้องไปดูตารางสิบชิ้นอันนั้นนะตารางค่าความแข็งแสดงว่าหนึ่งตารางที่ต้องหาคือตารางค่า อี ศูนย์ สองตารางที่ต้องหาคือตารางค่าความแข็ง
ครั้งแรกที่เห็นโจทย์มีคำว่ากัดกร่อนนะครับผมนึกถึงค่า อี ศูนย์ เป็นอย่างแรกเลยครับก็เลยทำให้ได้บอกเพื่อนว่าจะต้องไปเอาตัวของตาราง อี ศูนย์ มาด้วย
เข้าใจทุกอย่างอย่างทะลุปรุโปร่งแหมสมกับเป็นตัวตึงเคมีจริงๆนะครับน้องชูมี่โดยข้อนี้ครับจะต่างจากข้อที่แล้วตรงที่โจทย์กำหนดเงื่อนไขของโลหะทั้งสองชนิดมาให้อย่างชัดเจนแต่น้องๆจะต้องตีความเองให้ได้เลยครับว่าคุณสมบัติที่โจทย์ให้มาจะรู้ได้ด้วยข้อมูลทางเคมีแบบไหนมาดูกันครับว่าเตรียมพัฒน์โซไซตี้จะ save energy ไว้ได้เท่าไรกันแน่
ขอบคุณครับรู้พอรู้ไหมครับว่าเตาโบราณนี่มันร้อนได้เท่าไหร่ครับ
วันๆข้าเนี่ยใช้แต่วิชาอาคมข้าไม่รู้หรอกเรื่องตีดาบทำดาบเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวก่อน ข้าเนี่ยพอจะรู้ว่าเรือนของขุนช้างเนี่ยมีเตาหลอมลองไปถามมันดูสิ
ครับพอจะรู้ไหมครับว่าเตาหลอมเนี่ยร้อนได้เท่าไหร่กี่องศา
รู้สิบ้านข้ารวยจึงต้องมีเตาหลอมเป็นของตัวเองเตาหลอมที่ดีต้องร้อนสูงสุดถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ข้ามีตารางจุดหลอมเหลวโลหะเจ้าไปดูซะ
ขอบคุณครับ
นอกนั้นเนี่ยข้าก็ไม่รู้แล้ว
ตารางจุดหลอมเหลวอุณหภูมิเตาสูงได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
จริงๆฟังดูเหมือนง่ายนะครับแต่ว่ามันจะมีหลายสมบัติของธาตุนะครับที่น้องๆจะต้องค้นหาซึ่งสองชนิดเนี่ยมันมีสมบัติแตกต่างกันอย่างแรกก็คือทั้งคู่มันต้องสามารถหลอมเหลวได้ในเตาเผาของเราดังนั้นเด็กๆต้องไปหาว่าจุดหลอมเหลวของโลหะต่างๆมันเป็นเท่าไหร่แล้วก็รู้เรื่องของความแข็งว่าเราจะต้องแข็งกว่าแคลไซต์นะครับก็จะมี Mohs scale ที่เราเลือกดูว่าธาตุไหนแข็งกว่าบ้างส่วนอีกฟากหนึ่งก็จะต้องดูเรื่องของการกัดกร่อนว่ากัดกร่อนดีหรือไม่ดีใช่ไหมครับเราต้องการสิ่งที่กัดกร่อนไม่ดีตรงนี้ก็ต้องไปดูค่าของเซลล์ไฟฟ้าครึ่งศักย์ของทางเคมีนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะอีกสมบัติหนึ่งทำให้เด็กๆเนี่ยมันมีหลายตารางมากที่เขาต้องมานั่งดูกัน
ซึ่งข้อมูลแรกที่น้องๆได้มาก็คือเรื่องอุณหภูมิของเตาหลอมโลหะและก็จุดหลอมเหลวของโลหะทุกชนิดดังนั้นน้องๆจึงสามารถตัดโลหะที่ไม่สามารถหลอมเหลวในเตานี้ออกไปได้เลยเลยครับ
หยิบตารางธาตุได้เลยได้อันนี้คือ อี ศูนย์ เซลล์ใช่ไหม อ่ะหนูอ่านออกใช่ไหมอ่านออกคือแปลค่าเป็นใช่ไหมอ่าโอเคไปเอาอะไรลูกเอเต้
เอาค่าความแข็ง
อ่ะอันนี้ได้ไหมสเกลโมได้ไหม
ได้ครับ
อ่าได้
มันจะรู้ได้ไงว่าธาตุเบาๆอะไรมันแข็งอะไร
ต้องถามครับ
ดาบพี่ใช่ดาบฟ้าฟื้นไหมครับ
ใช่ครับดาบฟ้าฟื้นเล่มนี้เลย
พี่เคยเอาดาบไปฟันหินอะไรไหมครับ
ดาบพี่เนี่ยไม่เคยฟันหินเคยแต่ฟันคน แต่ว่า พี่เนี่ยรู้เกี่ยวกับโลหะสี่ชนิดที่แคลไซต์ขูดแล้วเป็นรอย หนึ่ง อลูมิเนียม สอง สังกะสี สาม ตะกั่วและสี่ทองแดง
อีกทีนะ อีกทีอีกทีอีกที
อ้าวยืนฟังตั้งนานแต่จำไม่ได้แบบนี้นี่มัวแต่เออคิดถึงใครอยู่หรือเปล่าเลยครับน้องกรณ์
กัดกร่อนที่ดีที่สุด
งั้นก็ พี บี แต่ว่ามันจะใช่จริงเหรอคือมันจะมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ พี บี อ่ะแค่กัดกร่อนอย่างเดียวมัน
ไม่แต่เมื่อสูงนะ พี บี
อีกอันหนึ่งก็คือกัดกร่อนคือค่าศักย์ไฟฟ้าซึ่งต้องถ้าสูงคือ
ถ้าสูงสูงแปลว่ามันอยากจะรับอิเล็กตรอนก็แปลว่าดีกัดกร่อนแย่
และเมื่อน้องๆครับเลือกโลหะที่มีค่า อี ศูนย์ สูงที่สุดที่หลอมเหลวในเตาได้ก็จะได้โลหะชิ้นแรกมาแล้วแหละครับแต่โลหะชิ้นที่สองเนี่ยยังขาดข้อมูลเรื่องน้ำหนักอยู่
เนี่ยรู้ไหมครับว่าโลหะอะไรที่มีน้ำหนักเบากว่าโลหะ
อ๋อ พ่อพี่เคยเล่าให้ฟังนะว่าที่ต้องเอามาทำอาวุธอะต้องเป็นโลหะที่มีน้ำหนักเบาและมีความหนาแน่น น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของปรอทนอกจากนั้นอะเป็นโลหะหนักหมดเลย ส่วนเรื่องความหนาแน่นอะเราอยากรู้ไหมล่ะ พี่มีให้ดูนะ
ครับ หนาแน่นน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของปรอท
มีอะไรนะอันนี้คือโลหะหนึ่งโลหะ
น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของปรอทปรอทเท่าไหร่
อ่าสิบสามจุดห้าหกจุดเจ็ดห้า
เตรียมพัฒโซไซตี้ครับได้ข้อมูลเรื่องความหนาแน่นมาแล้วนะครับทำให้รู้นะครับว่าโลหะไหนบ้างที่มีน้ำหนักเบาดังนั้นเมื่อพิจารณากับคุณสมบัติอื่นๆก็น่าจะได้คำตอบแล้วแหละครับ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบสองนาทีนะคะ
ก่อนไปถามแล้วอ่ะมันจะเหลืออยู่สี่ตัวโครเมียมโคบอลต์เหล็กแล้วก็ไทเทเนียมแล้วก็มาดูเรื่องความหนาแน่นอ่ะเหลือไทเทเนียม
นี่ตัดไปเลย
ข้อแรกอ่ะ
ข้อแรกนี่
ก็คือ พี บี เนี่ย งาน final เลยไหม
ตอบไปเลยไม่เป็นไร
ตอบแล้วเตรียมพัฒน์ถ้าถูกคุณจะนำศึกษานารีทันทีครับ โลหะทั้งสองชนิด คืออะไรบ้างครับ
ชนิดแรกคือตะกั่ว พี บี ครับและชนิดที่สองคือไทเทเนียม ที ไอ ครับ
ถูกเพื่อรักษา สิบเอ็ด Energy เอาไว้และจะมีชัยนำศึกษานารีแต่ถ้าผิดคุณจะเหลือ
หก
หก Energy นะครับ คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ใช่หรือเปล่าที่ เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
รู้สึกว่ามันเป็นความผิดของเราเต็มๆเลยครับที่ไม่เช็คให้ดีแล้วก็ไม่รอบคอบให้มากกว่านี้ครับ
เตรียมพัฒน์ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาต่อครับ
อีศูนย์แน่ใจหรือเปล่า
อีศูนย์
เอ แอล กับ B
มันนี่นี่มันนี่มัน
อันนี้ฟลูออรีน
นี่ฟลูออรีนนี่ฟลูออรีน
เลด
เลดเลดมัน ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเลดออกไซด์
ผิดพลาดจากการที่ผมดูตารางค่า อี ศูนย์ เซลล์ไม่ดีเองครับคือตัวของโลหะนะครับมันจะต้องอยู่ในรูปของ solid หรือก็คือของแข็งแต่ว่าตัวของตะกั่วตอนแรกที่ผมตอบไปครับมันอยู่ในรูปของสารประกอบออกไซด์มันเลยทำให้มันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องครับ
copper น่าจะได้เหล็กไม่น่าได้เหล็กมันเป็น aqueous
เอมันต้องมันต้องกัดนะ
มันต้องเป็น solid
แป๊บนึงแป๊บนึงนะไอ้ไอ้คำว่ากัดก่อนมากที่สุดแปลว่ามันต้องมันต้องมี E ศูนย์ reduction ที่มากที่สุดถูกต้องไหม
ใช่เอาเอาตัวที่เป็น solid solid ใกล้สุด copper ไง
เหลือแค่สามนาทีนะครับถ้าจะตอบต้องตอบ
ถ้าไม่กดไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
กดเลยสิ
เตรียมพัดครับ หยุดเวลาไว้ที่สามนาที โลหะทั้งสองชนิดคืออะไรบ้างครับ
ชนิดแรกทองแดงครับ ซี ยู แล้วก็ชนิดที่สองคือไทเทเนียมครับ ที ไอ
ถูกเพื่อรักษาสาม Energy แล้วไปต่อแต่ถ้าผิดไม่เหลือ Energy เลยนะครับ และนี่เป็นคำตอบที่ ถูกหรือเปล่าใช่ไหมถูกไหมมั่นใจไหมเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
สาม Energy
ได้อยู่ได้อยู่
แหม่พอพลาดตอบผิดไปหนึ่งครั้งเลยครับเลยทำให้เตรียมพัฒโซไซตี้เก็บ Energy ไว้ได้ไม่มาก โดยตอนนี้ครับพวกเขาตาม เอส เอ็น อาร์ Fantastic อยู่ที่ สามต่อ สิบ Energy เห็นทีงานนี้ครับต้องให้หนุ่มๆเตรียมพัฒไปพักชาร์จพลังเติมความสดชื่นกันสักหน่อย ก่อนที่จะสู้ตัดสินกันในช่วงหน้า เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า สี่หนุ่มหรือว่า สี่สาวที่จะคว้าชัยในครั้งนี้ไปได้กันแน่
เราจะเข้าสู่รอบของการประมูลตัวช่วยค่ะ ไม่มีของแต่มีคน พระเอกละครเวทีโหมโรง The Musical ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มประมูลค่ะ เริ่มประมูลค่ะ